ไฟฟ้าไม่ได้ถูกสร้างขึ้นแต่ถูกค้นพบ ถ้าเราย้อนดูตั้งแต่แฟรงกิน ฟาราเดย์จนถึงโซลาร์เซลล์ในปัจจุบัน เราจะเห็นได้ว่าไฟฟ้าเกิดขึ้นเพื่อทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ฉลาดขึ้นและเชื่อมโยงกันมากขึ้น วันนี้ Inside HiTech จะพาคุณไปดูว่าไฟฟ้าเกิดขึ้นได้ยังไง ลองนึกดูสิคะ ถ้าโลกของเราไม่มีไฟฟ้า ไม่มีแสงสว่างยามค่ำคืน ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ Inside HiTech จะพาคุณไปดูว่าไฟฟ้าเกิดขึ้นได้ยังไง ใครเป็นผู้ค้นพบ และทำไมไฟฟ้าถึงเปลี่ยนโลกของเราได้มากขนาดนี้ค่ะ ไฟฟ้าไม่ได้ถูกสร้างขึ้น แต่ถูกค้นพบ โดยมนุษย์เริ่มสังเกตจากฟ้าผ่าหรือปลาที่ปล่อยกระแสไฟฟ้า ปี 1752 เบนจามิน แฟรงกิน ทดลองสายว่าวกับฟ้าแลบ ยืนยันว่าฟ้าผ่าคือไฟฟ้า ต่อมาในศตวรรษที่ 19 นักฟิสิกส์ชาวอิตาลี อเลสซานโดร โวลตา ได้สร้างกอโวลตา หรือที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่าคือแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นสำคัญที่ทำให้เราสามารถผลิตไฟฟ้ากระแสได้อย่างต่อเนื่องเป็นครั้งแรกค่ะ และหลังจากนั้นความเข้าใจเกี่ยวกับไฟฟ้าก็ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ไฟฟ้าถูกสร้างได้อย่างต่อเนื่อง นักวิทยาศาสตร์หลายท่านก็เริ่มค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างไฟฟ้าและแม่เหล็กค่ะ แฮนคริสเตียน เออร์สเตดค้นพบว่ากระแสไฟฟ้าสามารถทำให้เข็มทิศเบนได้ ต่อมาไมเคิล ฟาราเดย์ก็ได้ต่อยอดงานนี้จนได้ค้นพบหลักการ การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เราใช้ผลิตไฟฟ้าในปัจจุบันค่ะ เมื่อความรู้เพิ่มขึ้น การนำไฟฟ้ามาประยุกต์ใช้ก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ โทมัส เอดิสัน ได้ประดิษฐ์หลอดไฟที่ใช้งานได้จริงในปี 1879 และสร้างระบบจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง เพื่อให้แสงสว่างแก่เมืองเป็นครั้งแรก แต่เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะเขามีคู่แข่งคนสำคัญอย่างนิโคลา เทสลา นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามกระแสไฟฟ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เทสลาผู้พัฒนาระบบไฟฟ้ากระแสสลับ ยืนยันว่าระบบของเขาสามารถส่งกระแสไฟฟ้าไปในระยะทางไกลได้ดีกว่าและคุ้มค่ากว่า ในขณะที่เอดิสันก็พยายามปกป้องระบบ DC ของเขาอย่างเต็มที่ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ระบบไฟฟ้ากระแสสลับของเทสลาก็เป็นผู้ชนะในสงครามครั้งนี้ และกลายเป็นระบบที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ค่ะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 จึงเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบด้วยพลังงานไฟฟ้า ทุกเทคโนโลยีที่เราใช้ในปัจจุบันล้วนมีไฟฟ้าเป็นส่วนประกอบสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ต การแพทย์ เครื่องเอ็กซเรย์ MRI และเครื่องกระตุ้นหัวใจ การขนส่ง รถยนต์ไฟฟ้า รถไฟความเร็วสูง และแน่นอนในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การให้แสงสว่างในบ้าน การทำอาหารในครัว ไปจนถึงการชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สรุปง่ายๆ ไฟฟ้าเกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน เป็นพลังงานสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเราสะดวกขึ้นและเชื่อมโยงกันมากขึ้นค่ะ และในวันนี้โซลาร์เซลล์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยให้เราใช้ไฟฟ้าได้อย่างยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ถ้าเราย้อนดูตั้งแต่แฟรงกิน ฟาราเดย์จนถึงโซลาร์เซลล์ในปัจจุบัน เราจะเห็นได้ว่าไฟฟ้าเกิดขึ้นเพื่อทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ฉลาดขึ้นและเชื่อมโยงกันมากขึ้น และในอนาคตเราจะยังคงต้องพึ่งพาไฟฟ้าอย่างยิ่งในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์ค่ะ แล้วคุณล่ะ ในอนาคตคุณคิดว่าเทคโนโลยีอะไรจะมาเป็นแหล่งพลังงานสำคัญแทนไฟฟ้า หรือจะมาเสริมพลังงานไฟฟ้าให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ลองคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเทคโนโลยีล้ำสมัยอื่นๆ ได้ที่ช่อง INNOWORLD ในรายการ Inside HiTech และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนใต้คลิป เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่อง INNOWORLD หรือสามารถติดตามเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง YouTube Facebook TikTok เพียงพิมพ์คำค้นหาคำว่า INNOWORLD และอีกหนึ่งช่องทาง www.innoworld.biz ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Inside HiTech เพราะเรารู้ทันโลกอนาคต